โอ้ยตีผมร่วง อืมหัวแตก ไม่ได้อีกทีนี้โอ้ อืมขนาดค้างขนาดนี้ยังติดหัวเฉย อืมหัวแตกหนึ่ง ก็ <coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ หลังจากห่างหายจากการ
Okay.
จากการ <laughs> อัดคลิปเกม Free Fire นะครับผม ไปหลายคลิปมากๆเลย ก็ ลงแต่คลิป Minecraft นะครับผม สองสามคลิปละ วันนี้ก็ได้มาอัดเกม Free Fire สักที ไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า อ่า มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
Okay.
เอ็มห้าร้อย อุ้ย เจอผู้สาว อุ้ย โทรศัพท์ค้าง เจอผู้สาวแล้วโทรศัพท์ค้างเฉย อู้ เจอผู้สาวสามคนเลย แต่โทรศัพท์ค้างมาก ไอ้บ้าเอ้ย ค้างขนาดนี้ ทำไมค้างจังวะ ทำไมมันค้างขนาดนี้ ทำไมมันค้างขนาดนี้ ให้ ไม่นะ
First blood.
โอ้ย ตีผมร่วง อืมหัวแตก เอ้ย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  โป โปหรือเปล่า
Triple kill.
โอ้โห มันยิงหัวแม่นมากเลยทุกคน เฮ้ย อะไรจะเวอร์ขนาดนั้น โทรศัพท์ผมค้างว่ะทุกคน จืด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 อ่าเขาเป็นแฟนกันเหรอ <laughs> สงสัยเขาจะเป็นแฟนกันนะครับท่านผู้ชม อือหือ เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งตีผม
First blood.
อือหือ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่หัวเลยเว้ยเฮ้ย
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองทางเลยเว้ย เฮ้ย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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ขอปั๊มยาแป๊บ ปั๊มยาแป๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาสายด่วน อุ้ยนิดเดียวเพื่อน ใส่มันเพื่อนอ๋อ โอ้ย ไม่ไหวเลย ตีนี้เป็นงานจาก ไงครับ ลูกซองกับดีเซิร์ตยังไงเอาโอ้โหเรียบร้อยนิ่มๆ อืม ยังไงครับผม เอ้ยเจอตัว <laughs> ตีนี้ตีนี้อย่างลุม
Double kill.
เล่นทอมสันแล้วกันเอ้ยทำไมโทรศัพท์ค้างจังวะ ลื่นไม่ไปเลย
ขอโทษ
โอ้ค้างขนาดนี้ โทรศัพท์เป็นอะไรวะ รับไม่ไหวแล้วหรอ โอ้ทุกคน อย่างชอบเลย อาทิตย์แล้วว่าค้างยิบหายเลย นี่ ไม่ได้อีกทีนี้โอ้ อืมขนาดค้างขนาดนี้ยังติดหัวเฉย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อืม สองหนึ่งละโอ้ตีผมมาแล้วตานี้ โอ้เข้าหัว กลับมาครั้งนี้ก็ค้างเหมือนเดิมอีก อุ้ย ฟาร์มัสเก็บสีหรือเปล่านี่ เฮ้ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยไม่มีโอกาสแล้วเพื่อนผม ไม่มีโอกาสแล้ว เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ อีอะไรวะ เกินไป เฮ้ย รู้สึกเหมือนว่าจะค้างค้างเป็นพิเศษ โอ้ย อะไรวะ อุ้ย เหมือนจะเจอผู้สาวอ่ะ ผู้สาวคนนี้หลุด สาวคนนี้หลิดหลุดจ้า ค่อยวิ่งตามดากผู้สาวไว้แล้วกัน ค้างเกินแล้วครับทุกคน เผื่อไม่ไหวละ เน็ตก็ดีอยู่ ทำไมถึงค้างวะ อยู่ขวามือไหนวะ โอ้ค้างมาก สาวตัวนี้มา เฮ้ย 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 หลังก็เข้ามาเนาะ ค้างก็ค้าง
First blood.
อืมเรียบร้อยนิ่มๆ
Double kill.
อือหือ โอ้ เพื่อนผมเก็บไปหนึ่งแล้ว สวย ไหนวะ อื้อหือ ดอกละสามสิบสี่ ยังไงครับผม อุ๊ย
First blood.
โอ้โห ล่วงสาม
Double kill.
สุดยอด
Triple kill.
โอ้นี่ อืม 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 เห็นมันแล้ว โทรศัพท์ก็ค้างจัด โอ้โห สุดยอดครับ ร่วง
First blood.
การฝึกยิงหัวนี่ทำไมมันยากจังวะ อืม อือหือ อือหืออือหือ จังหวะนี้มันออกมาขวามือแล้วนะ ก็วิ่งออกขวามือเหมือนกัน ผมเห็นมันแล้วนะครับผม อือหือไม่ตาย โดนระเบิดมันอีกนะ อืม ยังไงครับ
First blood.
อืม อืม อัดตัวก็ได้วะ อัดตัวมันก็ อัดตัวมันก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่ไอ้วอลเหลืองนี่หรือเปล่านะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่จริงๆด้วย ฮะ เฮ้ย โอ้โห แม่นเกิน อืม ว่าจะดึงหัวมันเรียบร้อย มันใส่ตัวสองมิตรร่วง อืม เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ หืม อื้อหือ ซ้ำศพอีกของจริง เล่นสไนแลมโบดูสิ แตกหนึ่ง
First blood.
สวยเพื่อน อยู่ไหนละ
Double kill.
สวย โอ้โห นิ่มๆ โอ้ย ตั้งไอ้บอลไม่ติด เรียบร้อย น็อกไปหนึ่ง
First blood.
ยังไงครับผม การอัดหัวผมอย่างแม่น
Double kill.
เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ อ้าย ก็นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ